ป่วงอยู่เบิ่งนะพุ่นนะ บักใหญ่ หมึกนอกหมึกนอก กินของนอกอีกแล้ว
บ่อยากใครเลย
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวสาวป่วงกับบ่าวยัด มาพี่น้องมื้อนี้ลวกหนวดหมึกยักษ์ครับโอ้ยใหญ่ๆเลยพี่น้องหนวดหมึกยักษ์นี่จิ้มก็น้ำอันนี้น้ำจิ้มยังชอบปวงเห็ด
แจ่วปลาแดกแจ่วส้มแจ่วส้ม
แจ่วส้มแจ่วซีฟู้ดซีฟู้ดปลาแดกพี่น้อง
นี่
มาพี่น้องบอกไรใหญ่ห้างขอทำการตัดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยกขึ้นตัดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ตัดให้ชอบปวงก่อนขอจำแบบ
ตัดเบิดหนวดโลดอุ้ย
นี่ต่อเสียงแกบๆจังหน่อยได้ตัดหนวดหมึกนะพี่น้อง
มันคือผักหยังวะ
เอกิน เอ้ยไม่ใช่เลดเลดอะไรนะ
ไม่ใช่ มันเป็นแปลก
กินคอร์สเลดคอร์สอะไรสักอย่างนี่แหละ
ๆเหรอ มันอยากออกหืนๆหน่อย
เหรอ มาพี่น้องมาสะพวงยัดเลยคำแรกลองชิมมึงดูคักอยู่บ่
อืม
เห็ดส่งคือเป็นเหนียวเลยเนาะ
อืม
แล้วเขามาสะพวงน่ะคืออยู่ไกลแท้
อืม
หึคือบ่เว้าหึคือหยัง มาพี่น้องบ่ยัดลองก่อนโอ้ยน้ำกินจะสุดยอดแท้มาครับคำแรกแหงมัน
คักพี่น้องแจ่วกับเผ็ดได้ใจ เผ็ดบ่บ่ยัดหรือว่าซับปวงแสบแผลห่อนในยังบ่เซาอยู่พี่น้อง
อืมอร่อยก็ดีอืมขอท่าขอท่า
อันนี้เป็นหนวดเปรูเด้อพี่น้องหมึกนอกหมึกนอก กินของนอกอีกแล้ว
บ่อยากใครเลย
<laughs> ขายของเก่ง
เอาเข้ามานะเธออยู่ไกลเกินอย่าเพิ่ง
ย้ายถ้วยแจ่ว มันบ่เคิง
บ่ถึงเนาะ บ่าวยัดอยู่ไกลแล้วพี่น้อง สาวป่วงใหญ่ บ่าวยัดบ่ถึง เป็นจั่งใด <laughs> สาเหตุคือมันหยาบแท้ บ่ได้หยาบ ติดเอ็นข้างในมันพี่น้อง แต่จริงมันบ่ได้หยาบหรอกครับ
แข้วสาวป่วงบ่ดี
อ๋อ ผู้เฒ่า มาพี่น้อง นี่มันจะมีเอ็นข้างในมันน่ะ
มันมีเอ็นข้างในมันนี่พี่น้อง คาเอ็น คักบ่าวยัด สมกับอยากอยู่ ซื้อมากินผู้เดียวยกก้อน
แจ่วคักคัก นัวคักเลยแจ่ว อันนี้ผักก็บ่หลายดอกพี่น้อง สองสามอย่าง
แจ่วคักเด้พี่น้อง แซ่บ
ไปตัดให้พอดีคำเด้อ มีเอ็นข้างในนะ
บ่แม่น แข้วสาวป่วงมันห่าง เคยจัดแข้วแล้วก็บ่ใส่รีเทนเนอร์ แข้วมันห่าง ยามกัดมันเข้าร่องเบิดนะ
เบิดหนวดเลย แซ่บๆ เลี้ยวบ่วงกันมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซดเลย
เห็นแจ่วบ่น้อ จุ่มปูด เบิ่งหนวดนี่พี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าสาวป่วง
ยกโซนแม่
ว่าหน้าสาวป่วงใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าสาวป่วงอีก เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ บักใหญ่ จัดเต็มมื้อนี้ แจ่วจวดดีคักเนาะ ผักขอดหน่อย ผักอันนี้แซ่บ ผักอันผักหยังวะ บ่ค่อยจักดอกพี่น้อง แต่มักกิน มันกรอบ ส่วนหลายก็กินแต่ผักชีลาว ผักกาดหินจั่งซี้น่ะ อันนี้บ่ค่อยจัก
เอาอีกบ่
อ๋อ หนวดใหญ่แฮง
บ่ยัดแข้วดี บ่ยัดจัดได้เลย บ่ต้องตัด
สาวป่วงแข้วห่าง กัดแล้วมันเข้าร่องเบิด ให้บ่าวยัดกัดซะ กัดแล้วบ่คือ นายละหาว่าของเพิ่นหยาบอีก ขอกระดาษบ่าวยัด
มันมีเอ็นข้างใน
ขอกระดาษนะบ่าวยัด
อ๋อ ฮะ เนื้อบ่ได้เหนียวเด้อพี่น้อง หนังก็บ่เหนียว แต่ว่ามีเอ็นข้างในครับผม
นุ่ม นุ่มๆ นึบๆ
เฮ็ดแห้งบ่
มันถืกแผล
อ๋อ จะบ่ไปหอยมือพี่น้อง
ฮ้อนในบ่เซาจักเทื่อ มันเป็นอยู่ลิ้น เป็นแผลใหญ่พร้อม
บ่จ้ะ ตัดให้สาวป่วงก่อน สาวป่วงแข้วห่าง
แข้วห่าง ห่างหรือว่าห่าง
บ่ยาก บ่ต้องตัดพี่น้อง ของแท้เขากินกันจังซี่
มันมีเอ็นนึบๆ แต่ถ้าไผบ่ถนัดกัดจังซี่นะ กินแบบสาวป่วงนี่ก็แซ่บ สัมผัสเนื้อแบบว่าเต็มปากเต็มคำ บ่เหนียว การันตีว่าบ่เหนียว แต่ถ้าผู้เฒ่า เฒ่ากว่า เออ มันมีเอ็น แต่ถ้าผู้เฒ่าเฒ่ากว่าสาวป่วงกะบ่ต้องเด้อ <laughs> ให้เด็กน้อยเขากิน <laughs> อย่าหาคิดอยาก ตัดออก แซ่บบ่ ผักนะ
ผักแซ่บ หมึกแซ่บ แจ่วแซ่บ ผักแซ่บ แซ่บทุกอย่าง
<laughs> ก็ผักสิแซ่บนะ คือประมาณว่าสาวปวงบ่ให้กินข้าว <laughs> เพื่อสิปั้นข้าวเหนียวตุ้ยแล้วปานนี้นะ
จะบอกใส่เข้าไป อยู่แล้วบ่
ยัง แซ่บ
แซ่บว่าซ่าน ปกติสาวปวงบ่กินเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่ะ ตัดให้ บ่ยากดอกเด้อพี่น้อง
สามหนวดเน้นๆ จ้ะวันนี้ เอาห่อคุยได้อยู่ โอ้ย สั่งลิ้นเด้ ลิ้นบ่เป็นใจ ใหญ่คัก เบิ่งนิ้วสาวปวง <laughs> ใหญ่แฮงอะ ยังว่าจะใช้เวลายำดนนะ
เป็นไง
คัก ที่จริงแท้หวดเลยก็ได้แจ่วนะ แต่ว่าสาวปวงย้านมันถึงเงิน เพราะมันหนวดใหญ่แฮง มื้อนี้สามหนวดเน้นๆ แต่สองหนวดก็เริ่มอยู่แล้ว <laughs> หนวดใหญ่อีหลีพี่น้อง
บ่ยันเริ่มแล้ว บ่ยันนะ
นี่ขนาดทางกลางมันนะ ใหญ่กว่านิ้วสาวปวงอีกอะ
บ่ยันเริ่มอยู่แล้วตอนนี้
ปลายมันอะ ปลายปลายเลยเนี่ย อะ โอ้ย หนวดใหญ่คัก ใหญ่แล้วก็กรอบ นุ่ม มันกรอบ บ่เหนียว บ่เหนียวคือหมู่สาวปวงว่า หมู่สาวปวงลองกินแล้ว สาวปวงบ่กล้าตอนแรก หมู่บอกว่าบ่เหนียวเด้ ว่าซั่น ก็เลยสั่งบ่าวยัดเลยกระสอบหนึ่ง
<laughs> เอ็นมันพี่น้องเนี่ย นี่เอ็น หม่องที่เหนียวคือสิเป็นหม่องเอ็นพี่น้อง เนี่ย เอาออก
แต่คันบ่กินพิเรนทร์คือสาวปวงบ่ใหญ่ก็ตัดง่ายกว่า ยำแล้วก็อึนลึดโลด บ่ต้องมาหยาบเอ็น แซ่บ เมนูนี่ลวกจิ้ม เข้า
ในการ
อันนี้สาวปวงลวกได้นี่ ไปย่างก็คัก แฮ่งสิหอม
ย่างให้คักพี่น้อง
ย่างแฮ่งสิหอม แต่ว่าขายของมาก็เดิกแล้ว
เผ็ด
ส่วนสิเก็บร้านมาแล้วก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มาย่างอยู่นี่พอดีเพิ่นหายหัว
บ่ได้พี่น้อง
เพิ่นสิอยากนำ เอาสองตอนนะ
อยู่แล้ว
สองตอนนะ หน่อยๆนะ ให้มันเบิดก่อน
กับปรุงใส่ด้วย ได้อยู่บ่
คนละตอน
เอาสาจัดไป
ชน ปึ้ง มีการซอยชีวิตกันพร้อมนะ
คักคักคัก
มา ลาพี่น้อง ตอนนี้เอาไว้กินมื้ออื่นเช้า
<laughs> บ่เบิดพี่น้องเลย อิ่มละ
หนวดบักใหญ่ ใหญ่กว่ามือสาวปวง สองมือ แม่น ส่ำนี้เลย แต่ละหนวด แล้วสวยด้วยนะ ไม่ขาด ไม่เกิน แต่สาวปวงนะขาด
เกิน
<laughs> โอ้โห แนมนานแล้วสิว่าหยัง
เกินเบอร์
ไป
ไป ลาพี่น้อง ไป พี่น้อง มื้อนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวสาวปวงกับบ่าวยัดได้เด้อครับพี่น้อง ไป มื้อนี้ลาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ